คนที่เราแอบชอบ เขารู้สึกยังไงกับเรา สวัสดี คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้คนที่เราแอบชอบ รู้สึกอย่างไรกับเรา ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คนที่เราแอบชอบรู้สึกยังไงกับเรา ให้คุณเลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง ให้เลือกกองที่เรารู้สึกชอบที่สุด สำหรับคนเลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาก็ชอบเราค่ะ ยินดีด้วย อ่า เขาก็ชอบเรา ชอบเรามากนะคะ ชอบเรามากเหมือนกันนะ อยาก เหมือนอยากคุย อยากสื่อสาร อยากเจรจา อยากพัฒนานะ แต่มันยังมีอุปสรรคอะไรที่อยู่รายล้อมตัวเขานะ ทำให้เขากลัว ให้เขาหวาดระแวง ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกับเรานะ แต่จริงๆ ปัญหามันดูจะมืดแปดด้านนะ แต่จริงๆมันมีทางออกนะ ยินดีด้วยนะ เขาชอบเรานะ เขาชอบคุณนะ แค่เขายังกลัวอยู่ อืม ไม่ต้องกลัว ถ้าอยากพัฒนา คุณคุยเลย คุณทักเลย คุณสานสัมพันธ์เลยนะ เขาชอบเรามากนะ ไม่ต้องกลัวนะ ปัญหาต่างๆ ทำอะไรเราไม่ได้ แค่ ใจเขากลัวไปเอง เขาคิดไปเอง ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขานะที่กลัว เออ แต่ไม่ต้องกลัว มันเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองทั้งนั้น อย่าไปกลัว อย่าไปหวาดระแวง อยากได้ความสัมพันธ์ดีๆ สานสัมพันธ์เลยนะคะ สำหรับคนเลือกกองที่หนึ่ง สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ณ ตอนนี้คนที่เราแอบชอบ เขายังไม่ได้รู้สึกกับเราในทางรักในทางชอบนะคะ ในไพ่อาจจะหมายถึงขั้นว่า ไม่ได้ถูกชะตากับเราซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วเขาก็ดูเหมือนว่า การจะเป็นเพื่อนกับเรายังยากเลยนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้ว ถ้าเราอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้ เราต้องใช้ความพยายามมากพอสมควร หมออยากแนะนำนะคะ สำหรับถ้าเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ ให้บูชาพระแม่ลักษมีขอพรนะคะ จากพระแม่เนาะ แล้วก็ใส่หินที่เกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ สำหรับคนเลือกกองที่สอง น้อมรับคำทำนาย พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ ฝากกดใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ